บุคคลพึงชื่นชมคำทุพภาษิต
อืม
มาถึงช็อตแล้วฮะบุคคลพึงชื่นชมคำทุพภาษิต ไม่ควรศึกษาความแข่งดี
อืม
ไม่ควรยึดถือความพลาดพลั้ง
อืม
ไม่ควรทับถมไม่ควรข่มขี่ ไม่ควรพูดถ้อยคำที่หล่อแหละเพื่อความเลื่อมใสยิ่ง ที่จะถามก็คือไอ้ตรงไม่ศึกษาความแข่งดีอะครับคือ
อืม อืม
คืออะไร
ก็เนี่ย ที่ทะเลาะกันเพราะแข่งดีกันนะ แข่งดีก็ทำให้ทะเลาะบาดหมางกันทะเลาะวิวาทกัน นะ
ว่าฉันเก่งกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากทำดีทุกวันนี้นี่ คนในศาสนาพุทธเนี่ย เข้ามาในศาสนาพุทธอยากทำดีใช่ไหมแต่คนในศาสนาพุทธทะเลาะกันเอง แข่งดีไหม อยากดีทั้งนั้นนะ อยากให้ประเทศชาติดีอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอยากให้ประเทศชาติดีแต่สองคนนี้ตีกัน ก็อยากดีด้วยกันทั้งคู่ นะแต่ทำไมทะเลาะกันนะ ใช่ไหม
ต้องมีตัวนี้ก็คือความแข่งกันความแข่งดี
อืม อืมอืม แล้วเวลาโยมยึดสิ่งที่ดีเนี่ยแล้วโยมไม่ปล่อยวางเนี่ย เดี๋ยวทะเลาะ อืมพอใครมาว่าว่าเธอไม่ดี เธอทำไม่ถูกเธอไม่เสียสละเธออย่างนั้นอย่างนี้อ้าวละ จริงๆก็ต้องเฉย เราทำดีแล้วเขาว่าไม่ดีก็เฉยๆ อืม อย่างนี้
ก็ต้องใช้ นายทวารประตูใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าอยากให้นายทวารประตูเก่ง ก็ต้องสติปัฏฐานทั้งสี่
อืม อืม
ให้มาก
ใช่
แล้วเราจะแยกแยะออกว่าอะไรถูกอะไรผิด
คือคนพวกนี้จะแยกความคิดไม่ออกไงเนื่องจากดูจิตไม่เป็น พอดูจิตไม่เป็นปุ๊บจิตปรุงมาอกุศลเนี่ยแยกไม่ออก ก็จะผูกจิตกับอารมณ์แล้วก็เชื่อไป พอเชื่อปุ๊บก็จะเกิดตัณหาความอยากที่จะทำไปตามความเชื่อนั้น อันนี้เรียกทิฏฐุปาทานอุปทานในความเห็น มีความเห็นขึ้นมามีปรุงขึ้นมาปุ๊บยึด ทั้งที่มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่เกิดมาเป็นนามธรรมเกิดมาแล้วก็หายไปเกิดมาแล้วก็หายไป แต่พอเราไปคิดว่าอ๋อนี่ความคิดฉันยึดพัว นะ ตัณหาความอยากมาทันที นะ แล้วก็จะทำไปตาม นะสิ่งที่ตนเองยึดอืม ก็แยกไม่แยกไม่ออกตั้งแต่แรกแล้วว่าปรุงยังไงกุศลเจริญอกุศลเจริญ ใช่ไหมเนี่ย ก็เป็น นายทวารประตูที่ไม่ฉลาดนายทวารประตูเนี่ยเปรียบเหมือนสติ อืม อ่าครูโบต้ากับพยาบาลถามมั่งนะ
เชิญครับผมเข้าห้องน้ำไป
อ่า มีไหมมีเวลาน้อย นะ อ่าเชิญเลย
คือในเรื่องการควบคุมผัสสะครับ เป็นโลกุตระซึ่งเราสามารถจะควบคุมผัสสะได้เนี่ยจะควบคุมโลกควบคุมธรรมะได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อืม อืม ส่วนในเรื่องของผัสสะเนี่ย ก็ เป็นปฏิปทาที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพาน พระศาสดาให้ แยกองค์ประกอบผัสสะ แล้วเราต้องรู้จักว่าผัสสะไม่ใช่ไม่ใช่ธาตุธาตุเดียวเป็น เป็นองค์ประกอบของ สามธาตุมารวมกันนะสามองค์ประกอบอย่างเนี้ย นะ เช่นตาต้องมีรูปมีตามีวิญญาณทางตา ทางหูต้องมีหูมีเสียงมีวิญญาณทางหู เนี่ย ทุกครั้งที่มีผัสสะให้เรากระจาย ขนาดเนี้ย อ๋อเสียงกระทบหูนะ พอใจไม่พอใจ นะ พิจารณาผัสสะแล้วเกิดอะไร เกิดเวทนา พิจารณาเวทนาอันเกิดจากผัสสะเป็นปัจจัยก็เป็นของไม่เที่ยง เป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน นะ องค์ประกอบของผัสสะก็เป็นของไม่เที่ยงเป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน พุทธเจ้าบอกองค์ประกอบของสิ่งที่ไม่เที่ยง เมื่อประกอบกันแล้ว สิ่งที่ตามมาจากองค์ประกอบที่ไม่เที่ยงจะเป็นของเที่ยงได้อย่างไร นะ ธรรมชาติที่ตามมาจากองค์ประกอบที่ไม่ใช่ตัวตนจะเป็นตัวตนจริงได้อย่างไร นะ พุทธเจ้าก็ให้พิจารณาเห็นอย่างเนี้ย และเราก็จะไม่เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญ สยบโมเมาซึ่ง ผัสสะหรือเวทนาเกิดจากผัสสะใช่ไหม สุขเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่เพลิดเพลิน ทุกเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่เมาหมก ราคานุสัยปฏิฆานุสัยก็ถูกวาง ตั้งอยู่อุเบกขา ก็เห็นโทษของอุเบกขาอีกว่าอุเบกขามีความจางคลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา วางอุเบกขาได้ก็เท่ากับวางอวิชชานุสัยได้ นะ พอเรากระจายผัสสะอย่างนี้เรื่อยๆเราก็จะเห็นผัสสะว่าไม่ใช่ตัวเราของเรา อันนี้ง่ายต่อการเข้านิพพานแล้วนะมรรคแปดครบอิทธิบาทสี่ครบสติปัฏฐานสี่ครบ ด้วยการมองการกระจายผัสสะอย่างเดียว นะโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดครบ ครบหมดเลย อืม นะ เนี่ยเรื่องผัสสะก็เป็นอย่างนี้ นะ